อยุธยา มาร์เก็ต เที่ยวป่ะ จ้าวขาพาไป ตอนนี้เราอยู่กันที่ตลาดน้ำอโยธยา ตั้งอยู่ที่ตำบลไผ่ลิงอำเภอพระนครศรีอยุธยา เพื่อนๆรู้หรือเปล่าตลาดน้ำอโยธยานะคะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ ศิลปะวัฒนธรรมไทยโอ้โหยดี ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา ทั้งในด้านการแต่งกาย ด้านสถาปัตยกรรมที่งดงามและทรงคุณค่า ทางเข้าที่เราเข้ามานะคะก็มี สายไหมนะคะ แล้วก็มีขนมของฝากต่างๆเยอะแยะมากมายนะ ทางด้านนี้นะคะสายไหมที่นี่เนี่ยเขาก็ทำสดใหม่นะทำแป้งสดใหม่ร้อนๆเลยจ้ะ ส่วนทางด้านนี้นะคะ ก็เป็นของฝากอะไรอย่างนี้นะ เยอะแยะมากมายเลยค่ะ ส่วนอันนี้นะคะก็คือถ่ายรูปโบราณนะคะ ที่นี่ก็มีบริการให้เช่าชุดด้วยนะ ชุดไทยอะค่ะ ที่นี่นะคะเราก็สามารถขี่ช้างนะคะ ชมวิวบรรยากาศรอบๆได้ด้วยนะ น้อนช้างน่ารักมวกเลย
ก็ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ ตลาดน้ำอโยธยาค่ะ ก็เป็นตลาดแนวย้อนยุคหน่อยนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะเขามีของกินของขายเยอะแยะมากมายค่ะ ไปดูกัน
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ตลาดน้ำอโยธยาเรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่ง ไหนๆมาที่นี่แล้วน้องเจ้าขาก็หิวแล้วละสินั้นน้องเจ้าขาขอกินไข่นกกระทาก่อนนะคะ ขนมครกไข่นกกระทานะคะ
บอกเลยว่าหิว
เราก็สามารถฉีด ซอสนะคะกับพริกไทยได้เองเลยนะเหยาะเต็มที่เลยค่ะ อร่อยมากเลย อร่อย ซึ่งตลาดน้ำอโยธยานะคะ ก็มีของน่าทาน เยอะแยะมากมายเลยค่ะ ตลาดน้ำอโยธยา มีร้านค้ามากถึง 249 ร้าน ประกอบด้วยเรือสินค้าขายอาหารจำนวน 50 ลำ ตลาดนัดชุมชนวิถีไทยอีกกว่า 40 ร้าน และร้านค้าบริเวณ เรือนไทยอีก 150 ร้าน จะบอกว่าที่นี่นะคะ เขาก็มีโชว์การแสดงต่างๆเป็นรอบๆด้วยนะคะ วันนี้นะคะที่น้องเจ้าขาถ่ายคลิปมาเนี่ย ก็มีโชว์การแสดงนะคะ แต่จะอยู่ช่วงท้ายคลิปค่ะ ขนมหรือเครื่องดื่มที่นี่นะคะ ก็จะแตกต่างจากที่อื่นนะ อย่างเนี้ยน้ำตาลสดนะคะทำใส่กระบอกไม้ไผ่นะคะ น่ารักมากๆเลย so cute ที่น้องเจ้าขาพาเพื่อนๆมานะคะ ตรงนี้นะคะก็คือร้าน ขนมสายไหมค่ะ ซึ่งที่พี่ๆเขาทำอยู่นะคะ ก็คือทำแป้งนะ สดๆใหม่ๆร้อนๆเลยค่ะ พี่ๆเขาน่ารักมากๆเลยนะคะ ใส่ชุดไทยซะด้วย สวยมากๆเลยค่ะ
เบิร์ดแลกตังค์ก่อน1,000แลกตังค์1,000แลกแค่300ใส่ แป้งไปแพ็ค
ส่วนทางด้านนี้นะคะ น้องเจ้าขาพาเพื่อนๆมา ทานไอติมโบราณค่ะ ไอติมโบราณนะคะ ลักษณะจะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า แล้วเราก็ต้องลอกถุงพลาสติกออกก่อนนะคะ แล้วก็มีเหมือนคล้ายๆถ้วยพลาสติก รองไว้ด้านล่างเพื่อกันไอศครีม หรือไอติมของเราเนี่ยหกนะ ส่วนทางนี้นะคะที่เพื่อนๆเห็นอยู่เนี่ยก็คือ ร้านหมูทุบค่ะ น่าทานมากๆเลยนะคะ น้องเจ้าขาเห็นขนมอันนี้น่าทานมากๆเลยนะคะ อันนี้นะคะก็คือ ขนม หม้อแกงค่ะ ซึ่งหม้อแกงที่นี่นะคะ ก็ขายเป็นหม้อเลยนะ มีหลายหน้ามากๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรนะ เป็นฝอยทอง ว้าว หอมเจียวนะคะ แล้วก็หน้าแบบปกตินะคะ น่าทานมากๆเลย ไม่ทันไรของฝากก็เต็มมือเลยก็ทีเดียวอ่ะ ไอติมก็มา หม้อแกงก็มีอุ้ยครับ อันนี้นะคะที่เพื่อนๆเห็นเนี่ย มันคือขนมโบราณนะคะ มีขนมไม้ แล้วก็ มะยมนะคะ ส่วนทางด้านนี้นะคะ ภาพวาดสวยมากๆเลยค่ะ ภาพวาดธรรมชาติบนแผ่นกำมะหยี่ด้วยสีน้ำมันนะคะ และนี่นะคะก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำด้วยมือ โดยฝีมือของคนที่หูหนวกนะคะ พี่เขาเนี่ยวาดรูปสวยมากๆนะคะไอที่วาดเนี่ยเขาไม่ได้ร่างเลยนะคะ เขาวาดเลยโดยที่ไม่ได้วัดเวิร์ดอะไรเลยนะคะ สวยมากๆเลย มืออาชีพมากๆเลยค่ะ ทางด้านนี้นะคะก็มีของเขิงเยอะแยะมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหมี่กรอบโบราณขนมตาลนะคะ หรือว่าจะเป็นของหมักดองก็มีนะคะ ขนมถ้วยก็มีค่ะ
ขอจับทุกท่าน เข้าสู่โชว์พิเศษกับวานอนเทพ
ส่วนอันนี้นะคะก็คือที่น้องเจ้าขาบอกไปค่ะ ก็คือที่นี่จะมีโชว์นะคะ เป็นรอบๆนะคะ ซึ่งอันนี้ก็ มาเจอโชว์นี้พอดีนะคะ น้องเจ้าขานะคะ ก็ขอจบคลิปนี้นะคะ คลิปที่เราพาเพื่อนๆมาตลาดน้ำอโยธยา ส่วนวิธีการเดินทางนะคะ เดี๋ยวน้องเจ้าขาจะแปะ ลิงก์นะคะ การเดินทางไว้ด้านล่างใต้คลิปนะ